พบกับเราช่องพลายทองคูณนะครับ น้าหน่อยไอ ประมาณอีก15 วันเข้าได้ไหม
บอกไม่ถูกเหมือนกันต้องรอดู
อากาศดูเนาะก็เริ่มหายเนาะเมื่อวานก็ออกเยอะกว่านี้วันนี้ไม่ออก
รอบนี้ต้องเอาให้มั่นใจเลยรอบนี้
ใช่ไหม
ได้
ไม่กล้าปล่อยเลย
ไม่กล้าปล่อยเพราะว่ามันจะได้ไปต่อเนื่องไปเลยอย่างนี้ ให้มันออกให้สุดประมาณ15 มือได้อยู่วะนี่
น่าจะได้เนาะ
ประมาณ15 มือเพราะว่ามันบกแห้งแล้ว
ขมักก็เศร้าไหลแน่เลยเนาะ
เศร้าแล้วยามคืนบ่ออกได้บ้างวะ ออกแต่
ครับ
น้ำทางใต้เขา
ดูทองคูณก็ ลูกเขามีกี่ตัวนะ
7
5 7ตาย2ใช่ไหม
ตาย2
ครับ แล้วก็คนที่เหมือนที่สุดก็คือสุดหล่อทองคูณครับเหมือนพ่อทุกชิ้นส่วนเลยครับ <laughs> ตอนนั้นเราผสมพันธุ์อยู่พัทยานะครับ ตอนที่พวกผมผสมพันธุ์นะครับครั้งแรก กับพ่อบุญชูนะครับอยู่ที่พัทยานะครับ ตอนนี้อายุได้เท่าไหร่แล้วนะน่าหน่อย
18
18
18 ปี
ไอ้ใครไอ้ป้าเพกับ นั่นก็ พร้อมกันใช่ไหม
รุ่นเดียวกันเลย
รุ่นเดียวกับป้าเพเนาะ
แม่รุ่นเดียวกันเลย
ก็จะเอาป้าเพข้าวเหมือนกันนะครับ สงสัยอาจจะได้ข้าวกับพร้อมกับแม่ดอกรักนะครับ
ไม่รู้จะเอาตัวไหนครับเลือกเอาครับสองสาว
<laughs> สองสาวดาวซิ่ง <laughs> ก็เริ่มหายเนาะน่าหน่อยเนาะ
เริ่มแล้วเพราะว่ามันเริ่มท้องมันเริ่มออก เริ่มอันนี้ลงแล้ว
ขมับก็ บวมแล้วเนาะ
ท้องมันหยุดรัดแล้ว
ครับ
เบนมามาเบนมา เบนมา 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 เบนถอยเบน บกแห้งแล้วครับหมด มันคือว่ามันก็ค่อยๆหายแล้วมันไม่ค่อยบวมเหมือน2-3 วันก่อน แต่ก็ต้องรอดูอาการต่อไปครับช่วงนี้ <laughs> เพราะว่าหนาวหนาวร้อนร้อน
ไอ้ว่าฝนจะมาวันพรุ่งนี้ ตัวล่าสุดอยู่ไหนตอนนี้ ลูกเขาน่ะ
อยู่พัทยา
อยู่กับไอ้เท่าแก่บีเหรอ
เฮียหมู เฮียหมู
เฮียหมูอ๋อ
อยู่เพนี่เหรอ ตัวเมีย มาแห้งของเขา
ตัวล่าสุดต่อไปก็สงสัยจะเป็นแม่ดอกรักนะครับ มั่นใจอยู่นะครับ ไอ น้าหน่อยมั่นใจไหมว่าแม่ดอกรักน่า
มั่นใจครับมั่นใจว่าติด
คิดว่าน่าจะไหม
น่าจะในใจนะครับในใจว่าน่าจะติด
มั่นใจถึง 80% ไหม
ถึงครับถึงแม่ดอกรักนี่ถึงครับถ้าตัวไหนมาไม่เท่าแม่ดอกรักหรอกครับว่าจะติดนี่
<laughs> มั่นใจเลยใช่ไหม ผมก็สาธุเอาเหมือนกันแหละ <laughs> อาการก็เริ่มนิ่งกันแล้วนะ
มัน ตามันหยุดไอ้นี่ใส่แล้วมันนิ่งๆหน่อย
สหายเด้อคุณพ่อเอ้ย เดี๋ยวจะให้ เอาผู้สาวมาให้คุย
ลองโตเลยวันนี้เลือกเอาตัวใดก่อน
เดี๋ยวก็เลยเอามาพร้อมกันเลยแหละนะ
เอาตัวใดก่อน
ตัวใดก็ได้
เนาะเลือกเอาเลยตัวใดก่อนนี่โตโม่หนึ่งต้นฝุ่นต้นหนึ่งก็มี
เลือกกันเลยพร้อมกัน เราก็ คุยกันแล้วนะครับ ว่าจะเอาป้าแพรมาเป็นเพื่อนนะครับ บางทีก็อาจ ให้พ่อบุญชูเป็นตัวเลือกนะครับ ว่าจะให้ป้าแพรเป็นคนข้าวหรือว่าให้แม่ดอกรักเป็นคนข้าวนะครับ แต่ พ่อควรของพ่อบุญชูนะครับ เขาบอกว่า ตอนนั้นที่อยู่พัทยานะครับ ผมมาอยู่บ้านนะครับคือให้ น้องเป็นคนฉี่นะครับ ก็ว่าจะไปถามเขาอยู่ครับ กี่วันถ่ายท้องครับ ก็น่าจะอีกประมาณสัก15 วันนะครับน่าจะผ่านนะครับเพราะว่า พ่อควรเขาบอกแล้วนะครับ พ่อบุญชูนี่นิสัยดีนะครับ คล้ายๆกับทองคูณนะครับ ตกมันก็เข้าเจ็บขี้ได้นะครับเจ็บอะไรครับได้ตามสบายเลยครับ ขยะอะไรเอาไปทิ้งได้ครับ จะเป็นช้างค่อยๆขี้ตื่นนะครับเหมือนน้องทองคูณแหละครับ อาการน้องก็ดีขึ้นมากเลยนะครับ แต่รุ่นราวคราวเดียวกับป้าแพรนะครับนี่ แต่ก่อนก็ พระแพรก็ผสมพันธุ์กับพ่อบุญชูนะครับ เพราะว่าพระแพรสงสัยจะเป็น อาจจะเป็นช้างลูกห่างนะครับ เพราะว่าที่ผมขายไปไอ้ ลูกป้าแพรไปน่ะ ก็7 ปีแล้วนะครับ7 ปี 8 ปีแล้วครับ ก็ผสมพันธุ์เรื่อยๆนะครับ ไม่ติดครับ ก็รอบนี้เราก็จะเอามาลองดูเหมือนกันนะครับ เผื่อมีบุญวาสนาบ้างนะครับ ตอนอยู่พัทยาก็ผสมพันธุ์เหมือนกันนะครับป้าเพครับ ก็มาดูกันไปเรื่อยนะครับ ว่าจะเป็นยังไงครับ ปกติช้างตกมันจะมายืนใกล้ๆอย่างนี้ไม่ได้นะครับ ถ้ามันใช่ควรของเขานะครับ ก็ ขอสวัสดีครับ วันนี้กันนะครับ สวัสดีครับพบกับเราช่องพลายทองคูณใหม่ โอกาสหน้านะครับขอบคุณครับ